ต้นไม้ต้นใหญ่ๆ เกิดจากก้าไม้ต้นเล็กๆ หอสูงเสียดเมฆา ฐานรากเตี้ยติดดิน วิถีไกลพันลี้ เริ่มต้นจากก้าวสั้นๆ ใต้ฝ่าเท้าของเรา ความยิ่งใหญ่ของความสำเร็จ อยู่ที่การดำรงคงอยู่ชั่วกาลนาน ไม่ใช่อยู่ที่ความรวดเร็ว ลาภยศสรรเสริญ ไม่อาจหลอกล่อผู้ที่รู้จักพึงพอใจ ในสิ่งที่มีอยู่ได้ ความยิ่งใหญ่ของอุดมการณ์ มิได้อยู่ที่การชนะผู้อื่น แต่อยู่ที่การชนะตนเอง นกกระจอก ไหนเลยจะรู้ซึ้งถึงอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ ของพญานกอินทรี ขอเพียงมีความเชื่อมั่น มีความศรัทธา ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนก็ทนได้ ไม่ว่าสภาพแวดล้อมจะเป็นอย่างไร ก็สามารถปรับตัวได้เสมอ ผู้มีใจตั้งมั่น ย่อมชนะฟ้า ผู้ไร้ความตั้งมั่น ฟ้าย่อมชนะคน นักรบนั้นกล้าหาญ พวกเขาไม่รู้จักคำว่ากลัว ฝีเท้าของพวกเขามั่นคง ตาเพ่งมองไปข้างหน้า แล้วก็ก้าวรุดหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้ง พวกเขาไม่กลัวถูกกวดหินสะดุดหกล้ม ไม่มีอุปสรรคใดๆ เปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจ ของพวกเขาได้สำเร็จ ในขณะที่รุดไปข้างหน้า ก็จะมีคนถอยออกจากขบวนเสมอ บ้างก็ตกขบวน บ้างก็ท้อแท้ห่อเหี่ยว บ้างก็เปลี่ยนธาตุแปรสี แต่ทว่า ขอให้เรารุดหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ยิ่งนานวัน ขบวนก็จะยิ่งแข็งแกร่ง มีแต่คนยอดเยี่ยม ที่ผ่านการคัดร่อนมาแล้วทั้งนั้น ทะเลรองรับแม่น้ำนับร้อยสายได้ จึงกว้างใหญ่ไพศาล บุคคลผู้สูงส่ง เข้มแข็งเพราะไร้กิเลสตัณหา หากไม่มีอุดมการณ์ ก็เหมือนเรือที่ปราศจากหางเสือ เหมือนม้าที่ไร้บังเหียน วิ่งเตลิดไปอย่างไร้ทิศไร้ทาง สุดท้ายจะล่องลอยไปแห่งหนตำบลใดก็ไม่รู้ ผู้ที่ขาดคุณธรรม ย่อมไม่มีอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ ผู้ที่ขาดความรู้ ย่อมไม่มีสายตาอันกว้างไกล ถ้าไม่ปีนขึ้นไปบนภูเขาสูง ก็จะไม่รู้ว่าแผ่นดินกว้างใหญ่เพียงใด ถ้าไม่เข้าไปในหุบเขาลึก ก็จะไม่รู้ว่าแผ่นดินนั้นหนาแค่ไหน ผู้ที่ไร้อุดมการณ์อันสูงส่ง ย่อมไม่มีทางรู้แจ้ง ผู้ที่ไม่มีภารกิจอันยุ่งเหยิง ย่อมไม่มีความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ เมื่อยังไม่มีงานหลัก ก็ให้จับดะไปหมดทุกงาน เพื่อให้ได้มาซึ่งงาน เมื่อมีงานหลักแล้ว ก็ให้ทิ้งงานที่จับดะทั้งหมด เพื่อทำงานหลักให้เกิดความเชี่ยวชาญ ต้องทำให้เรื่องยากๆในโลกนี้ ให้กลายเป็นเรื่องง่ายๆ เรื่องใหญ่ๆ ต้องทำด้วยความพิถีพิถัน ละเอียดรอบคอบ ผู้ที่ขาดความเข้มแข็งทางจิตใจ ทำสิ่งใดก็ไม่บรรลุผลสำเร็จ จิตมั่น ความชั่วร้ายทั้งปวงย่อมไม่เกิดขึ้น จิตสงบ จะไม่สนใจเรื่องทั้งปวง ผู้ที่มีอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ จะไม่ล้มเลิกกลางคัน การต่อสู้และการทำงานของพวกเรา ก็คือการนำความคิด สู่การปฏิบัติให้ได้ คำนินทา คำยกยอ ไม่อาจทำให้ผู้ที่มีความเชื่อมั่นในตนเองหวั่นไหวได้ ถ้าสมองไม่ได้รับการอบรม ให้มีแนวคิดที่ถูกต้อง ต่อให้ฉลาดปราดเปรื่องสักแค่ไหน ความเจริญนั้นก็เป็นความเจริญที่ผิดรูป พฤติกรรมทุกอย่างก็จะผิดพลาด ไร้จุดยืนที่มั่นคงและถูกต้อง ผู้ที่ลงมือทำ เรื่องยากก็จะกลายเป็นเรื่องง่าย ผู้ที่ไม่ลงมือทำ เรื่องง่ายก็จะกลายเป็นเรื่องยาก การสร้างเนื้อสร้างตัวนั้นเป็นเรื่องลำบาก การดำรงคงอยู่ซึ่งความสำเร็จก็ยิ่งลำบากกว่า แต่ผู้ที่รู้ว่าลำบาก ก็จะไม่ลำบาก